นอกจากจะฝั่งนี้แล้วฝั่งอังกฤษนะเจ้าฟ้าชายชาลก็ติดโควิด สิบเก้า ด้วย นะครับถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ว่าช็อกโลกนะจนกระทั่งมี เจ้าหญิงของสเปนเนี่ย ก็ปรากฏว่าเป็นพระองค์แรกที่สวรรคต จากกรณีของโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า ตอนนี้ไม่แบ่งชนชั้นนะไม่ว่าจะเป็นคนจน คนรวย นะครับไม่ว่าจะเป็นคนชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูง ไม่ว่าคนจะคุณจะเป็นคนชาติไหนสายพันธุ์ไหน นะครับประเทศไหนเผ่าไหนติดหมด นะครับอะไรที่เป็นมนุษย์ติดหมดเป็นสงครามไวรัสที่ค่อนข้างจะโหดร้าย นะครับเป็นสงครามเงียบ ที่เข้าถึงประชาชนคนทั่วโลก นะครับอย่าง มองไม่เห็น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจในการต่างประเทศ วันนี้คงเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองฮะเรื่องโควิด สิบเก้า ติดต่อกันมันมาเป็นเวลาเกือบสองเดือนแล้วนะครับ โควิด สิบเก้า ปรากฏว่าเกิดการแพร่ระบาดอย่างหนักไปทั่วโลก ไม่แบ่งชั้นวรรณะ ไม่ว่าจะเป็นคนจน คนรวย นะครับ หรือว่าจะเป็นคนชั้นใดก็ตามก็มีคนทั้งป่วย แล้วก็เสียชีวิตเกิดขึ้น ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ฮะปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นที่น่าสนใจฮะเกาหลีใต้พบผู้ติดเชื้อหนึ่งร้อยสี่สิบหกรายสูงสุดในรอบสัปดาห์ สะสมทั่วประเทศทะลุ หนึ่งหมื่น คน สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าเกาหลีใต้พบผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะฮะเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบหกราย นะครับซึ่งถือเป็นตัวเลขสูงที่สุดในรอบสัปดาห์หลังจำนวนผู้ติดเชื้อ นำเข้าจากยุโรป และสหรัฐอเมริกาเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆในช่วงระยะไม่กี่วันที่ผ่านมา ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อเกาหลีใต้แถลงนะครับว่ายังไม่สามารถระบุตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่หนึ่งร้อยสี่สิบหกรายเป็นเคสนำเข้าทั้งหมดกี่รายเนื่องจากอยู่ระหว่างการสอบสวนและตัวเลขล่าสุดนะครับทำให้เกาหลีใต้มียอดติดเชื้อโควิด สิบเก้า สะสมอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ราย และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกจำนวนห้าราย รวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่รายในจีนก็เพิ่มอีกสี่สิบห้าราย แล้วก็ติดเชื้อในประเทศหนึ่งราย นะครับสี่สิบห้ารายโดยส่วนใหญ่นั้นก็มาจากต่างประเทศตอนนี้ก็ใช้มาตรการเข้มข้นฮะห้ามคนเข้าประเทศในขณะที่จีนกำลัง แก้ไขปัญหาควบคุมสถานการณ์วิกฤตโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ได้อยู่หมัดแล้ว นะครับสเปนนะครับพบผู้ติดเชื้อตายไปแปดร้อยสามสิบสองคนนะฮะในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงยอดเสียชีวิตทะลุเป็น ห้าพันหกร้อย เก้าสิบ ราย สำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสเปนนะครับ เพิ่มขึ้นอีกนะฮะรวมแล้วก็ ห้าพันหกร้อย รายนะฮะหลังจากที่รายงานผู้เสียชีวิตพุ่งสูงขึ้น แปดร้อยสามสิบสอง รายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและจำนวนผู้ติดเชื้อพุ่งเป็น เจ็ดหมื่นสองพัน ราย รัฐบาลเปิดเผยอย่างนั้นนะการเสียชีวิตเกิดขึ้นโดยส่วนใหญ่ก็เพราะหมอไม่พอ นะครับพยาบาลไม่พอ ทำให้คนแก่จะต้องเสียชีวิตไปก่อนก็มีบางรายรอดชีวิตนะในสเปนอายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีเป็นคุณลุงที่รักษาแล้วหาย ในขณะที่อิตาลี <coughs> นะครับ มีคนเสียชีวิตสูงที่สุดในโลกนะ เกิน หนึ่งหมื่น คนนะอุดไม่อยู่ตายอีก สองพัน ทรัมป์เปลี่ยนใจนะฮะไม่ปิดตายนิวยอร์ก นะฮะดับทั่วโลก สามหมื่น นะฮะติดเชื้อกว่าครึ่งล้าน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าอิตาลียอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับ ยี่สิบสาม ราย เป็นตัวเลขที่เสียชีวิตมากที่สุดในโลก หนึ่งหมื่นยี่สิบสาม รายทำให้ผู้เชี่ยวชาญออกมาชี้ว่าเป็นมาตรการการปิดเมืองของโรมนั้นไม่เข้มงวด เหมือนในจีนที่เป็นระบอบคอมมิวนิสต์ ส่วนสหรัฐอเมริกาติดเชื้อมากที่สุด หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบห้า ราย ดับอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ผู้นำสหรัฐอเมริกาเปลี่ยนใจยังไม่ปิดตายรัฐนิวยอร์ก นะครับหลังแอนดรู ออกมาค้านนะฮะชนฝา เสียชีวิตทั่วโลกอยู่ที่ สามหมื่น กับ แปดร้อยสี่สิบแปด คน ติดเชื้ออยู่ที่ หกแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบสี่ คน รายงานจาก ซี เอ็น เอ็น ว่าอิตาลีมีจำนวนผู้ติดเชื้อมากที่สุดในโลกโดยอ้างอิงจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับ ว่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับ ยี่สิบสาม รายเสียชีวิต เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เสียชีวิต เพิ่มเติม แปดร้อยแปดสิบเก้า รายอ้างอิงจากสำนักงานป้องกันภัยพลเรือนของอิตาลีก็กำลังระบาดอย่างหนักในขณะที่อังกฤษ คนติดโควิด สิบเก้า นะทะลุไป หนึ่งพัน ศพแล้ว สำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในอังกฤษเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยหกสิบ ราย ในวันเดียวทำให้ยอดผู้ติดเชื้อ หนึ่งพัน รายนะครับ ทะลุ หนึ่งพัน ราย จากข้อมูลของทางการหลังจากนั้นรัฐมนตรีบอริสจอนสัน ถูกตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นกัน ยอดผู้ติดเชื้อใน อังกฤษอยู่ที่ เสียชีวิตนะ หนึ่งพัน กับ สิบเก้า รายเพิ่มขึ้นเป็นเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ราย นะครับ จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขนะครับอังกฤษตรวจพบไปแล้วจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหก คนในจำนวนนี้พบเชื้อ หนึ่งแสนเจ็ดหม มื่นแปดร้อยเก้า คนนะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในอังกฤษ นะครับในขณะที่ผู้นำของออสเตรเลียนะครับมีการย้ำยกเว้นระยะห่างทางสังคมช่วยลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับนายสกอตต์ มอริสันนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลีย เน้นย้ำให้ชาวออสเตรเลียเว้นระยะความห่างจากสังคมอย่างต่อเนื่องนะครับหวังลด การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ลงได้มากกว่าครึ่ง นะครับรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียได้ออกมาเปิดเผยถึงมาตรการนะติดเชื้อของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศลดลงกว่าครึ่งในรอบหลายวันที่ผ่านมา โดยอัตราการเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อรายวันอยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงจากสัปดาห์ก่อนที่มีอัตราการติดเชื้ออยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผลมาจากชาวออสเตรเลียให้ความร่วมมือนะครับเว้นระยะ ห่างทางสังคม นะครับคนใกล้ชิดตามมาตรการของภาครัฐซึ่ง นอกจากเว้นระยะห่างแล้วออสเตรเลียยังบังคับใช้มาตรการอีกหลายอย่างเพื่อช่วยคุมโรค โดยมีการปรับเงินผู้ที่ฝ่าฝืนการกักตัวและก็ยังลงโทษด้วยการจำคุกบุคคลหน่วยงานที่ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของภาครัฐด้วยอันนี้ก็เป็นมาตรการที่เกิดขึ้น ในขณะที่เรือสำราญใน อันตาเนียนะครับเทียบท่ายังออสเตรเลียผู้โดยสารเข้าข่ายติดโควิด สิบเก้า ก็ใหม่ละเรือสำราญ นะครับ ทางการออสเตรเลียนะครับพบผู้ ติดเชื้อบนเรือสำราญนะครับ อันตาเนียนะครับของเยอรมนีที่เทียบท่าที่ ฟรีแมนเทิลนะครับ ประเทศออสเตรเลียจำนวนหก สี่สิบหกรายผู้โดยสารทั้งหมดราวประมาณแปดร้อยรายมีอาการเข้าข่ายโควิด สิบเก้า ก่อนหน้านี้ ได้มีการยืนยันพบผู้ป่วยแล้วจำนวนเก้ารายตอนนี้ก็กระจายไปทั่วลำเรือลำเรือแล้วนะครับ เรือลำดังกล่าวอนุญาตให้เทียบท่า เพื่อนำผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เข้ารักษาอย่างโรงพยาบาลเพิร์ธนะครับ ซึ่งหลังจากที่ออสเตรเลียได้เริ่มเข้าสู่ การส่งผู้โดยสาร <coughs> ทางเรือกลับเยอรมนี บนเครื่องบินเหมาลำ เมืองเพิร์ธนะครับไปยังนครแฟรงก์เฟิร์ตของเยอรมนีต่อไปนะครับออสเตรเลียก็มียอดพุ่งอยู่ที่ สามพันหกร้อยสามสิบห้า รายเสียชีวิตไปแล้วทั้งหมด สิบสี่ ศพ ในขณะที่สหรัฐติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทะยานเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น รายนะครับตายเกิน สองพัน คนเป็นที่เรียบร้อย นะครับสหรัฐก็ สำนักข่าว ยู เอส เอส Today นะครับรายงานว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกา หนึ่งแสนสองหมื่น ราย นะครับหลังจากทะลุไป เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด จำนวน หนึ่งแสน รายเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาขณะที่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนมีมากกว่า สองพัน รายแล้ว พบสหรัฐอเมริกาติดโควิด สิบเก้า มากขึ้นเรื่อยๆขยายตามโรคตามพื้นที่ไปทั่วโดยตามข้อมูลของข้อมูลศูนย์ไวรัสของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับ จำนวนผู้ติดเชื้อก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ราย มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คนนะครับ ในวันศุกร์เป็นที่ สองพัน กับ สิบ รายนะครับปัจจุบันสหรัฐอเมริกามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ห้าสิบ รัฐทั่วประเทศ รวมทั้งดินแดนปกครองอย่างรัฐ เปอร์โตริโกนะครับเกาะกวมหมู่เกาะเวอร์จินก็พบแล้วเช่นกันโดย รัฐนิวยอร์กมีผู้ติดเชื้อมากที่สุด ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบ รายและมีผู้เสียชีวิตมากที่สุด เจ็ดร้อยยี่สิบแปด คนตามด้วยรัฐวอชิงตันรัฐลุยเซียนา ในกลุ่มผู้เสียชีวิตล่าสุดยังรวมถึงเด็กทารกในเมืองชิคาโกนะครับซึ่งกลายเป็นเด็กอายุต่ำกว่าหนึ่งปีรายแรกที่เสียชีวิตในเชื้อโควิด สิบเก้า รายที่สองของโลกนะครับเด็กชาวจีนที่มีโรคประจำตัวอยู่ก่อนแล้วนะครับผู้อำนวยการสำนักงานสาธารณสุขรัฐอิลลินอยส์ระบุว่าพวกเขากำลังทำการตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุการตายที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งก็สรุปก็ตายกันเยอะเด็กก็ตายด้วยเมื่อก่อนบอกว่าคนแก่ตายอย่างเดียว ตอนนี้ก็ตายกันทั่วหน้า ในขณะที่โควิด สิบเก้า คร่าไปแล้วก็ สามพัน ศพ สามหมื่น ศพทั่วโลกสะสมก็ หกแสน กว่านะก็รายงานไปแล้วเรื่องนี้แต่ประเด็นที่น่าสนใจฮะซึ่งน่าจะเป็นไฮไลท์ตอนนี้ก็คือว่า สเปนจัดพิธีศพเจ้าหญิงมาเรียเทเรซาสมาชิกราชวงศ์องค์แรกที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นะครับทางการของสเปนขอไปทางการของ สเปนจัดพิธีศพ เจ้าหญิงมาเรีย เทเรซานะครับเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า มีพระชนมายุอยู่ที่ แปดสิบหก พรรษาจนนับเป็นสมาชิกราชวงศ์รายแรกของโลกที่เสียชีวิตด้วยโควิด สิบเก้า นะครับสำนักข่าวต่างประเทศอย่างเว็บไซต์นะครับกูฟรายงานว่าสเปน จัดราชพิธีให้เจ้าหญิงมาเรียเทเรซาแห่งราชวงศ์บรูบรอง ปามาของสเปนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา หลังสิ้นพระชนม์จากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ด้วยพระชนมายุ แปดสิบหก พรรษาประทับอยู่ใน ประเทศฝรั่งเศส เมื่อ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาจนนับเป็นราชวงศ์องค์แรกนะครับของโลกที่ต้องสิ้นพระชนม์จากโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดไปทั่วโลกจนทำให้ยอดผู้ติดเชื้อนะครับมากกว่า หกแสนหกหมื่นสามพัน รายเสียชีวิต สามหมื่นหนึ่งพัน ราย นะครับจากประวัติของ เจ้าหญิงมาเรียเทเรซานะครับประสูติในกรุงปารีสนะครับเมืองหลวงของฝรั่งเศส เมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยทรงเป็นพระธิดาของเจ้าชายซาเวียและเจ้าหญิง เมดีลีนนะครับเดอบรูบอง ซึ่งมีราชโอรส มีพระราชโอรสเป็นพระธิดาด้วยกันทั้งสิ้นหกพระองค์ อีกทั้งเจ้าหญิงมาเรียเทเรซายังทรงเป็น พระประยุรญาติลูกพี่ลูกน้องของสมเด็จพระราชาธิบดีนะครับ เฟลิเปที่หกของสเปน นะครับเจ้าหญิงเทเรซาทรงศึกษาจบในระดับปริญญาเอกและทรงได้ตำแหน่งศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยเซอร์บรอนในกรุงปารีสนะครับก่อนหน้านี้ยังทรงเป็น ศาสตราจารย์ด้าน สังคมวิทยาในมหาวิทยาลัย ในกรุงมาดริดเมืองหลวงของสเปนด้วยโดยเจ้าหญิงมาเรียเทเรซาทรงเป็นที่รู้จักฐานะ ที่ทรงเป็นสตรีและราชวงศ์ที่แสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมา และทำงานเคลื่อนไหวทางสังคมนะฮะ ก็ถูก ส่งเรียกว่า Red Princess นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะนี้ผู้นำของโลกนะครับพระมหากษัตริย์ของโลกเนี่ยหลายพระองค์นะครับทั้ง นายกรัฐมนตรี นะครับในหลายประเทศทรัมป์ก็เข้าข่ายจะติดโควิด สิบเก้า ก็ตรวจสอบแล้วไม่ติด นะครับแต่ก็ต้องกักโรคเพราะว่าไปใกล้ผู้ป่วย ในเวลา สิบสี่ วัน ใน มาเลเซียกษัตริย์ของมาเลเซียเนี่ยก็ปรากฏว่าต้องกักโรคเป็นเวลา สิบสี่ วันเพราะว่า มหาดเล็กเนี่ยป่วยนะฮะสมเด็จพระราชินีด้วย นะครับในอังกฤษ นะครับบริสจอนสันนายกรัฐมนตรีของอังกฤษปรากฏว่าล่าสุดก็ตรวจสอบพบว่าติดโควิด สิบเก้า นะครับในเยอรมนีนะครับนายกรัฐมนตรี จะไม่ผิดเทเรซาเมย์นะครับก็ ต้องกักโรคด้วยนะครับใน อิหร่าน ไม่ต้องถามเลยฮะ ทั้งสภาเลย ต้องกักโรคแล้วก็ รัฐมนตรีสาธารณสุขช่วยสาธารณสุขนะรัฐมนตรีคนอื่นก็เสียชีวิตไปทั้งหมดสองราย แต่ว่า ประธานาธิบดีของเขายังคงรอดอยู่นะครับ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนอกจากจะฝั่งนี้แล้วฝั่งอังกฤษนะเจ้าฟ้าชายชาลก็ติดโควิด สิบเก้า ด้วย นะครับถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ว่าช็อกโลกนะจนกระทั่งมี เจ้าหญิงของสเปนเนี่ย ก็ปรากฏว่าเป็นพระองค์แรกที่สวรรคต จากกรณีของโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า ตอนนี้ไม่แบ่งชนชั้นนะไม่ว่าจะเป็นคนจน คนรวย นะครับไม่ว่าจะเป็นคนชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูง ไม่ว่าคนจะคุณจะเป็นคนชาติไหนสายพันธุ์ไหน นะครับประเทศไหนเผ่าไหนติดหมด นะครับอะไรที่เป็นมนุษย์ติดหมดเป็นสงครามไวรัสที่ค่อนข้างจะโหดร้าย นะครับเป็นสงครามเงียบ ที่เข้าถึงประชาชนคนทั่วโลก นะครับอย่าง มองไม่เห็น โควิด สิบเก้า กำลังเป็นมหันตภัยสำคัญนะที่กำลังฆ่าชีวิตของมนุษย์ขณะนี้ ตายทะลุกว่า สามหมื่น รายป่วยตอนนี้กว่า หกแสน ราย มีการประเมินกันว่าถ้าไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ นะครับจะมีคนเสียชีวิตนับล้านคนเลยทีเดียวซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ สถานการณ์โควิด สิบเก้า จะอยู่อีกนานไหมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้ว นะครับมหาอำนาจเนี่ยวางเกณฑ์ไว้จะจบเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม แต่ดูอาการจนถึงขณะนี้แล้วค่อนข้างจะยาก นะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อไหร่ก็ตามนะครับยารักษา ถูกนำมาเสนอออกมาเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยก็จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ก็ใช้เวลาอีกประมาณ สองถึงสาม เดือน นะครับในการที่จะรักษาผู้ป่วยหายได้แต่ในประเทศจีนเป็นประเทศแรกนะครับ ที่ถูก ค้นพบเรื่องโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามก็มีการจับผิดกันนะ ว่าวัคซีนที่สหรัฐมีการค้นเจอเนี่ย นะครับ ที่ป้องกันไม่ให้เกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยตอนนี้ ทำไมจู่ๆต้องใช้เวลา ตรวจสอบเป็นเวลาเป็นปีจู่ๆเพิ่งมาเจออย่างกระทันหันว่ามีการรักษาได้แล้ว ทั้งที่ต้องใช้เวลาทดสอบเป็นปี นะครับอย่างไรก็ตาม <coughs> เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะนี้มีการตั้งข้อสังเกตไว้เยอะนะครับ ผมได้เรียนหลักอยู่เสมอว่าสงครามที่กำลังเกิดขึ้นครั้งนี้ ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ เป็นสงครามที่เรียกว่าไวรัส นะครับและเราจะเริ่มเห็นมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นและประชาชนจะเริ่มเข้าใจมากขึ้น ที่ผ่านมามีการกล่าวหาว่าจีนเป็นต้นเหตุจีนก็กล่าวหาว่าสหรัฐอเมริกาเป็นต้นเหตุอิหร่านก็กล่าวหาว่าสหรัฐอเมริกาทำสงครามไวรัส แต่อย่างไรก็ตาม ท่านผู้ชมอย่าใจร้อนจะเริ่มเห็นทุกอย่างชัดขึ้นชัดขึ้นเพราะหลักที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะยามาจากไหนไม่ว่าใครจะเกิดขึ้นเนี่ยมันระบาดถึงพวกเราทุกคน แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองมันมีหลัก ชื่อว่าชาตินิยมโดยมีสามยุทธการสงครามไวรัสสงครามอาวุธสงครามทางการค้านะครับสามประการเนี่ยก็จะเข้าสู่ยุทธวิธีนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นทุกอย่างมีวางเป้าหมายไว้วันที่สามพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาต้องจบ เงินทุกอย่างต้องจ่ายนะครับโดยมีวัฒกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อน เวลา จะกำหนดสถานการณ์และทำให้พวกเราเห็นหูตาสว่างขึ้นว่าอะไรคือความจริงและอะไรคือความเท็จนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยเธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณ ขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน